สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุมทุกคนครับมื้อนี้ พาพี่น้องมา ร้านเนื้อขาประจำครับอยู่ตลาดเด่นชัยได้อพี่น้อง มาหาซื้อแนวไปต้มกินแนวมาแรงครับ เป็นพวก เอ็นแก้วพี่น้องไปต้มเปื่อยๆกินกับ แจ่วขมๆครับ มีฮอดลิ้นนี่พี่น้อง ลิ้นก็มีครับ
ลิ้นก็ได้เท่าไหร่
มีฮอดน่องงัวด้วยพี่น้อง
28
นี่น่องงัว
ลิ้นตัดได้
น่องงัวแบบในท้องครับบ่แม่นออกน่องงัวออกเลยพี่น้อง เนื้อวันนี้มีแต่ งามครับ ขาประจำพี่น้อง เป็นลาบยามแลงครับ มาร้านประจำ
เอาไปส่งมันไป
เนื้อลาบ
ปากน้ำมาเสือมาของนี่ล่ะ
งามครับมื้อนี้ กำลัง ให้แม่ค้าเอา ปากหนามขึ้นมาสั่งมั่งนะเพราะผม หยิบเอ็นแก้วแล้วครับ ไปต้มไปเปื่อยมื้อนี้ มีบ่ล่ะป้า
เดี๋ยวเพิ่นเอาปากน้ำให้อยู่ ไปเรียน
สั่งมึงจักบาท
อันนี้ 6 ขีด 132 บาท 130 ครับ
อันนี้106 ขีดครับ 130 บาท เดี๋ยวรอปากน้ำครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับได้ มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาต้มเอ็นแก้วครับต้มเอ็นแก้วไปเปื่อยพี่น้องมื้อนี้ เอ็นแก้วมา ไปต้มไปเปื่อย จิ้ม น้ำจิ้มขมๆครับมื้อนี้ เฮ็ดกินหลังจากหวยออกครับบ่ถืกเลขครับมื้อนี้ผิดหวังนิดหน่อย บ่ได้ซื้อหลายครับ ครับ เป็นแก้วเฮาครับพี่น้อง แถมนี่เขาเจ้าแถมตัวนี้มานำพี่น้อง เป็นตัวเดียวอันเดียวครับบ่ใหญ่ปานใด แม่ค้าแถมให้พี่น้อง ได้น้ำจิ้มมาครับพี่น้อง ดีเพียเลือดครับ ได้น้ำจิ้ม จิ้มกับเอ็นแก้วเฮาครับ กับตัวเดียวอันเดียวเฮาพี่น้อง แซ่บนำกันครับมื้อนี้ ใส่เกลือนำเด้อพี่น้อง คันพี่น้องอยากให้มันเปื่อยไวก็ใส่ซอสนำเด้อครับ มันค่อยเปื่อยเร็ว รอติดตามครับผม รอให้มันเปื่อยครับ ขออนุญาตพี่น้องปิดฝากันเด้อครับบัดนี้ หม้อเดือดเด้อพี่น้อง ใส่เลือดกับเพี้ยลงไปครับ น้ำมันนี่เข้มข้นดีพี่น้อง ครับ ในขณะที่เฮารอ เฮาก็ไปซื้อเสือ 11 โตมาดองเหล้าไว้ครับพี่น้อง ไปได้แก้เมื่อยครับ ยามแลง เทื่อกกสองกกครับ พอกินข้าวแซ่บพี่น้อง เป็นยากระษัยครับ เก็บไว้ครับ เอาไว้แต่ใส่อีกครับพี่น้อง เรียบร้อยครับปิดฝาเลยพี่น้อง ที่เห็นแดงๆที่แรกเป็นไม้โอ๊กเลยครับ เป็นไม้โอ๊กเขาหมักไว้เพื่อให้กลิ่นเหล้า40มันหายไปครับบัดนี้เฮา อยากให้มันมีความหอมจักหน่อยแต่ว่ารสชาติในการกินนี่ง่ายกว่าเก่าคือผมเอา เสือ11ตัวครับ มาดองไว้อีก เดี๋ยวถ้าชิมมื้ออื่นมื้อฮื้อครับ กินข้าวแซ่บยามแลง หม้อก็เดือดเลยพี่น้องหม้ออายห้วยห้วยครับ นี่แหละครับ ปุดลงลงลงพี่น้องเดี๋ยวก็เปื่อยครับถ่ายจะข้าวพี่น้อง ใส่ดีครับแก้วดีเฮาพี่น้องใส่ไปเลยครับ น้ำต้มใส่เด้อพี่น้อง แจ่วขมเฮาครับ ใส่ข้าวคั่วหอมๆแล้วพี่น้อง น้ำห้อยไหนมาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับต้มเอ็นแก้วเฮาเปื่อยๆครับ กับตัวเดียวอันเดียวครับพี่น้อง แจ่วขมๆแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้แอ็ดคนไกลบ้านได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สำหรับเมนูมื้อนี้คือต้มเอ็นแก้วแล้วก็ตัวเดียวอันเดียวครับ <coughs> ต้มเปื่อยๆแจ่วขมๆครับ กับบรรยากาศฝนตกยามมื้อแลงครับ หัวแต่เช้าครับพี่น้อง ฝนตกหัวแต่เช้า ฝากพี่น้องให้เด้อ มักกะไลค์ ถืกใจกะให้แชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ